Blue corner, 26 years of age, standing 180 centimeters tall, with a fight record of 78 fights, 52 wins. Please put your hands together for Kong Thailand, Kiat Nawi from Chonburi.
นี่จัดเป็นจอมพลิ้วเลยนะครับคนนี้ครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับนี่เคยขึ้นไปถึงตำแหน่งแชมเปี้ยนของลุมพินีมาแล้วครับ วัย 26 ปีครับหนุ่มจากภูเก็ตครับแต่มารับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่ชลบุรีครับ180 เซนติเมตรครับ ก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับ วันนั้นนี่ชกในพิกัดน้ำหนัก163 ปอนด์ครับ เป็นการชิงที่3ในศึกมวยรอบครับ ดูลีลาของแกให้ดีครับคนนี้นี่
ก้องไทยแลนด์จากชลบุรี
พลิ้วหมัดดีครับสายตานี่เยี่ยม
ส่วนคู่ชกจากมุมแดงอายุ 27 ปี สูง 185 เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง 70 ไฟต์ชนะ 50 และเสมอ 2 ขอเสียงปรบมือต้อนรับ โชคดำรงโชติบางแสน from สุรินทร์
นักชกกำปั้นโหดจากสุรินทร์ครับ นี่คือต้นตำรับ5นับเจน2ครับโชคดำรงโชติบางแสน ตัวใหญ่จริงๆครับสูงถึง185เซนติเมตร ในวัย27ปีครับวันนี้ต้องมาดูครับ มีนับมีน็อกกันไหม กับที่นี่ครับเด็ดมวยเดือดซัดกันแหลกวันพิเศษ 29 กุมภาพันธ์ครับ
นี่คือโชคดำรงจากจังหวัดสุรินทร์
นี่ครับมาดูโปรไฟล์163 ปอนด์180 กับ185 27 กับ 26 ปีครับ ประสบการณ์เนี่ยใกล้เคียงสูสีครับ โชคดำรงอาจจะได้ลอยกว่านิดหน่อยครับ
แต่ความพลิ้วแน่นอนครับอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี ดีกรีระดับแชมป์ของลุมพินีซะด้วยนะครับรายนี้
ยังดูจังหวะอยู่ครับหาแหมนักมวยไทยครับ
ต้องเผาหัวเทียนกันหน่อยเลยครับ
ต้องทำจิตวิทยากันหน่อยครับ โอ้ถีบก่อนครับก้องไทยแลนด์ โชคดำรงนี่หมัดหนักนะครับ
ที่ไปที่หน้าทองครับแม่โชคดำรงบอกต่ำไปนิดจ้ะ
ก็ขอโทษขอโพยครับ นะ <laughs> กรรมการบอกทั้งคู่ครับ
อย่าเล็งกันเยอะครับ
ใช้เวลาให้คุ้มค่าหน่อยครับ เป็นประเภทอาวุธหนักด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นมันต้อง set up หาจังหวะกันครับ
เบียดเข้าหาเลยครับโชคดำรง
เกรงหมัดขวาไว้แล้วครับ ก้องไทยแลนด์ถีบยันไว้โอ้ย
โอ้โห แม่คางสะเทือนครับ
จุดชนวนหรือเปล่าครับโอ้ขวางหน้าแล้วครับแม่
โอ้แล้วดูป้ายหน้า คู่นี้ รับรองว่ามีดีให้ดูแน่นอนครับไทยปะทะไทยครับไม่มีใครยอมใครอยู่แล้ว
แล้วเป็นพวกตัวใหญ่ยักษ์ซะด้วยครับ ทิ้งขวาครับหลุดไปครับโชคดำรง
สายตาดีอยู่นะครับก้องไทยแลนด์ครับ ผ่านการชกมวยแบบสมัครเล่นมาด้วย
เป็นมวยสากลนะครับแม่
ดูลีลาครับ
ดูเนี่ยครับดูแกหลอกต่อยหมัดครับ ทิ้งการด
โอ้มั่นใจมากก็ไม่ดีครับอ้าวต่อยลำตัวสวยครับ
ดูครับ
แต่ต้องถอนหายใจเลยครับโชคดำรง
ไม่ทันโอ้ย
โอ้โห
อ่ะเติมลงมาสิ เดินเข้าหาเลยครับโอ
อ้าว้โดน่
ยแม
ออกการเชิญก็โดนเลยครับโชคดำรงครับ
โอ้หน้าตีหน้ายักษ์เข้าใส่ครับอ้าวก้องไทยแลนด์ไม่สนครับ
เรื่องจังหวะการออกอาวุธนี่รวดเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับก้องไทยแลนด์
แต่ความหนักนี่ก็ไม่เป็นรองนะครับโชคดำรงครับ ขอจังๆสักทีนะครับ
โอ้แล้วจังหวะฉายนี่แกมาเป็นชุดเลยนะครับ ก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี อย่านิ่งอย่าซึมนะครับโชคดำรงครับ ต้องแสดงให้คู่ต่อสู้เห็นนะครับว่ามีดีอะไรบ้าง ยังเล็งครับยังหาจังหวะกันอยู่
หลังจาก จัดหนักกันไปเมื่อสักครู่ครับตั้งหลักกันใหม่ครับ โอ้ดูลักษณะลีลาการโยกของก้องไทยแลนด์นี่แม่มันยั่วจริงๆครับ โดนแข้งครับ ศอกเฉียวไป
ผ่านยกแรกครับ
โอ้ทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ
นี่ครับลูกถีบครับสวยครับทำลายจังหวะแล้วก็ถีบหน้าครับบาทาลูกพักโอ้โห ผมนี่ปลิวว่อนเลยครับ
โอ้ยเต็มปากครับ
เกมมันๆครับจัดไปลูกนี้ป้ายหน้าแล้วก็หักศอก ลูกไปพอเตะปลาอีกต่างหากครับ
โอ้ โห ไม่แน่ใจว่าไอตอนหลังที่แกเคาะคางตัวเองเนี่ยเจ็บกว่าหรือเปล่าครับโชคดำรง
ลุยกันต่อครับยก2ครับ เริ่มออกเยอะแล้วครับ ก้องไทยแลนด์เข้าไปครับวางแข้งขวา
โอ้ยโดนหมัดซ้ายของโชคดำรงเหมือนกัน
ถ้าดักดีๆเข้าโฟกัสนี่ก็ไม่แน่นะครับหมัดของโชคดำรงครับ
โยกครับโยกครับ
ตอนนี้เกมเปิดแล้วครับ ก็ไม่อยากให้เล็งกันนานเลยครับมวยเวลาน้อยครับ3ยก
ชอบบูบูครับ
มวย3ยกของช่อง8นี้มีคอนเซปต์อยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็นมวยเดินเท่านั้น
โอ้ยแม่ตวัดเตะโหนน้ำหนักตัวครับโอ้โห พลิ้วจริงๆก้องไทยแลนด์
อ้าวลื่นครับ
เกร็งครับชมลงเก่งขวาไว้ครับง้างแม่เตะหลุดครับโอ้ยโดนครับ
เอาเจอบัตรครับ
โอ้ยขอโทษครับ
แม่จังหวะมาติดพันเลยครับ โอ้ไหว้ครับแม่2ที3ทีครับอ่ะ
โทษทีโทษทีโทษที
ให้อภัยไป
โอ้ตีเข่าครับ
ประกบในนี่ไม่ได้กินครับก้องไทยแลนด์นี่รัดไว้แน่นเลยครับไม่มีช่องว่าง
ตบบัน1 2 3สวยครับก้องไทยแลนด์โอ้ตามด้วยแข้ง
เริ่มจะได้จังหวะของตัวเองแล้วครับโชคดำรง
อ่ะได้ซ้ายครับโอ้ยเด็กหมัดขวาอีกทีครับโชคดำรงเอา โอ้โดนศอกคืน
โอ้โหแล้วดูครับโดนคืนเป็นชุดเลยครับก้องไทยแลนด์มาหมดครับทั้งหมัดทั้งศอก รำนี่ชวัดเฉวียนเวียนไปเวียนมาเลยครับบริเวณใบหน้า ปากศอกคืน
สไตล์นี่ต่างกันเลยครับ ดูป้ายหน้าก้องไทยแลนด์
โอ้สายตาดีอาวุธดีเลยครับวันนี้ก้องไทยแลนด์ครับในขณะที่ลูกหนักหน่วงอยู่ที่กางเกงสีแดงนะครับโชคดำรงครับโอ้โห
โอ้แตกครับโอ้ย
เอาของฝากครับจากชลบุรีไป ไล่เอาคืนเลยครับโชคดำรงโอ้โห
โอ้ยโดนเหมือนกันครับ
หมัดเข้าหน้าครับ
โอ้ต้องกอดเหมือนกันครับก้องไทยแลนด์ โอ้ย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 หมาแรงจริงๆครับโชคดำรง โอ้ต้องกอดไว้ก่อนครับก้องไทยแลนด์ โอ้โห
พอเลือดออกแล้วก็ได้เรื่องเลยครับ
มาทำผมแตกได้อย่างไรครับ
เจ้าคืนครับขยับเข้าไปครับเดินเร็ว
โอ้ยโอ้วงในครับ จับ เอ้ายังมีสะบัดศอกอยู่ครับ
ต้องหาจังหวะตัวเองให้ได้ดีกว่านี้นะครับโชคดำรงครับให้อาวุธมันออกได้แม่นยำกว่านี้ครับ
ขยโยกเข้ามาครับโชคดำรง
เพราะว่าก้องไทยแลนด์นี่สไตล์แบบนี้อยู่แล้วครับ
โอ้ยแม่โอ้โอ้แม่
มาอีกแล้วครับของแถม
<laughs> หน้าตาไม่สบอารมณ์ครับโชคดำรงครับ
ดูไฮไลท์ครับแตกตอนไหนอะไรยังไงโอ้โห
โอ้โหเข้าก้านคอครับ
ยังยืนได้นะครับ แกร่งจริงๆครับโชคดำรง
โอ้นี่หมัดซ้ายของโชคดำรงครับ ขวาโดนนะครับ
แค่สองหมัดที่โดนเลยครับ
นี่เป็นจังหวะหักศอกของก้องไทยแลนด์ครับ โอ้โหเกมมาเดือดแล้วครับตอนนี้ครับ
อ่ะลุยกันต่อยก3ครับเด็ดมวยเดือดครับโอ้โหเปิดฉากมาวิ่งเข้าหาเลยครับโชคดำรง
โอ้ยก้องไทยแลนด์สะบัดศอกครับ
แหกกระโตหนักๆครับอ้าวมาเป็นชุดครับ
เอา อุ้ยเตะหลุดโดนครับ โอ้เอาแล้วครับ <laughs> ลมรันพันตูกันแล้ว
แหมยืนนิ่งๆครับดูครับก้องไทยแลนด์ครับเอากรรมการ โอ้โหเตือนได้ทุกยกเลยครับ
มันก็แหมใครออกก่อนก็มีโอกาสพลาดแล้วโดนได้ครับดูครับ
โอ้โหหมัดมาแล้วครับโชคดำรงน่ากลัว
โอ้แผลแตกครับเริ่มแม่ยาวขึ้นหรือเปล่าครับโชคดำรง
แผลมันก็เลือดออกมาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยแข้งขวาก้องไทยแลนด์โอ้โหนี่ครับเตะแล้วโหนครับ จิ้มซ้าย ดู
มีโยกมีคลึงหลอกครับ
แม่ โอ้ร้ายกาจจริงครับก้องไทยแลนด์
โอ้โหหมัดขวาครับเข้าเต็มๆครับแข้งขวาได้อีกครับ ก้องไทยแลนด์ แหม นี่เขาบอกว่าเป็นฟลอยด์เมเวเทอร์เมืองไทยหรือเปล่าครับ
ดูครับทิ้งการ์ดเลยครับ ยั่วให้โชคดำรงต่อยครับ โชคดำรงมันก็แม่ เตะหลุดอีก โอ้โหแต่อันนี้ไม่หลุดครับ <laughs> มันหลุดที่แข้งสองครับ
ลูกนี้ไปเตะกระจับนะครับ
ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่าครับ เตะหลุดอีก
เข้าไปโอ้โหหลุดครับ หลุดไปไกลเลยครับเจอซ้ายของโชค ก้องไทยแลนด์ครับปักศอกเข้าไป
นี่ครับระยะประชิดแกมีงัดศอกด้วยครับก้องไทยแลนด์ โชคดำรงทิ้งการเดินเข้าหาครับ
โชว์สายตาเลยครับแบบนี้ครับก้องไทยแลนด์เกียรตินาวี
ต้องรอ
จังหวะลุยเข้าต่อยก็ทำได้ดีนะครับโชคดำรง แม่ไม่รู้ใครหลอกใครแล้วครับงานนี้เอาแข้งซ้ายมาครับโอ้โห เสียหลักล้มลงไปนะครับดีว่าไม่โดนชาร์จซ้ำครับ
ถ้าโดนนี่ หลับแน่ครับ ดูสปริงข้อเท้าขยับขยับ เสียบโอ้หมัดโอ้ยโดน
โอ้โห
สองข่าวนี้โดนครับ
จังหวะต่อยหลุดและโดนเข่านะครับลูกนี้
โอ้ดูจะเป็นก้องไทยแลนด์ที่ดักจังหวะได้แม่นกว่าครับ
ช่วงปลายยกครับ ขยับเข้าหาครับก้องไทยแลนด์แต่ว่าไม่ออกอาวุธครับคุมไว้ ดึงหลบครับโอ้โหเจอเข่าอีก หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ยสู้กันแม่ มีเสียวตลอดนะครับดูจังหวะครับหลุดของโชคดำรงก็โดนก้องไทยแลนด์ทั้งหมัดทั้งแข้งครับ นี่ดวลแข้งกันครับหมัดของโชคดำรงก็เข้านะครับ
ตามอัดศอกต่อเลยนะครับเจอแข้ง ลูกนี้ เฉียวไปนิดเดียวครับ
เรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันครับ กรรมการทั้ง3ท่านครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการอนุกูลตามศรีรามครับกรรมการกฤษดาพลตื้อและกรรมการสุภาพบุญรอดให้คะแนน 30-27 ทั้งหมด For our winner from the blue corner.
โอ้แล้วก็เป็นก้องไทยแลนด์เกียรตินาวีครับแม่เอาชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โหสุดระทึกเลยครับคู่นี้แม่ต่อยกันในแบบจังหวะฝีมือสวยงามครับ